ใครมาพูดสวดมนต์ทำไม ต้องตอบให้ได้ สวดมนต์อันที่หนึ่งพุทธเจ้าตรัสไว้ ตัวแท้ตัวจริงคือการปฏิบัติธรรม เป็นการปฏิบัติธรรมที่ถ้าทำตามที่พุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย ได้ประโยชน์ไปถึงนิพพานได้เลย แต่อย่างน้อยก็เข้ากระแสนี่แหละ ชุดห้าเนี่ยมาแล้ว บอกพระบอกโยมทีไรบอกทุกที ว่าห้าอย่างเนี้ย คนปฏิบัติธรรมต้องได้ เริ่มต้นอย่างน้อยปราโมทย์ ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิใช่ไหมมาแล้ว สาธยายธรรมะ เอาแล้วนะหนึ่งแล้วนะ <laughs> ทีนี้ต่อไป ในพระสูตรอื่นตรัสอีก เอาละ มีข้อความคล้ายกัน พุทธเจ้าก็ตรัสยถาสุตตังยถาปริยัตตัง ธัมมังวิถาเรนะสัจชายังกโรตินะ อาจจะเป็นภิกษุก็ตามเป็นญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาก็ตาม นะ ก็ กระทำการสาธยาย ธรรมะ ตามที่ได้ยถาสุตตังตามที่ได้สดับมาเช่นได้ฟังจากพระพุทธเจ้าหรือพระสอน ยถาปริยัติตังตามที่ได้ร่ำเรียนมาตามที่ได้ปริยัติ แล้วก็ ต่อไปพุทธเจ้าก็ตรัส สัทธัมมัสสะ ทิติยา อสัมโมสายะ อนันตระ ทานายะสังวัตตินี่คำสรุปพุทธเจ้า ถ้าทำกันอย่างนี้ สังวัตติก็จะเป็นไปเพื่อ ทิติยาความดำรงมั่น สัทธรรมะแห่งพระสัทธรรม อสัมโมสายะเพื่อความไม่ เลือนรางลงไป อนันตรทานายะเพื่อความ ไม่อันตรธานไป แห่งพระสัทธรรม นี่คือ อานิสงส์อย่างใหญ่อันที่สอง ก็แปลว่าการสวด ธรรมะ ที่เรามาเรียกว่าสวดมนต์เนี่ย ประโยชน์อย่างที่สอง ก็เป็นการ รักษาสืบต่อ ธรรมะ ก็คือพระพุทธศาสนานั่นเอง ถูกไหม ประโยชน์นี้พระพุทธเจ้าตรัสเองเลยนะ